สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญ ชนิดราคา 5 บาทปีพ.ศ. 2535 นะครับมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2535 ปัจจุบันพ.ศ. 2565 อายุเหรียญการเดินทางของเหรียญ 30 ปีแล้วนะครับ เหรียญ 30 ปีครับผมว่าเหรียญนี้อาจจะเดินทางทั่วประเทศแล้วก็ได้นะครับ หลายๆท่านคงทราบนะครับว่าผมชอบเก็บสะสมเหรียญ ที่ผ่านการใช้งานนะครับ เพราะว่าชอบเหรียญที่ ผ่านกาลเวลานะครับมันดู มีความหมายมีความขลังเข้มขลังในตัวเองนะครับ มันก็ต้องมีการ ผ่านการใช้งานก็ต้องมีร่องรอยบ้างนะครับท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ ขาดเหรียญไหนติดต่อสอบถามกันได้ครับผมเหรียญ5 บาทปีไหนขาดติดต่อกันได้นะครับพอมีแบ่งปันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ